เธอไม่ใช่เจ้าหญิงผู้อ่อนหวาน ไม่ใช่นักบุญที่เต็มไปด้วยความเมตตา แต่เป็นหญิงเหล็กผู้เผาทั้งหมู่บ้านทั้งเมือง ฝังทั้งชีวิตเป็นเชลยด้วยไฟ เพื่อชำระเลือดแค้นของกษัตริย์ที่ถูกหักหลัง และเมื่อเปลวเพลิงแห่งการล้างแค้นมอดดับ เธอกลายเป็นประกายแรกของศรัทธา สวัสดีครับ ผมนิน The Mythos Requiem และในคลิปนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวของนักบุญ Olga แห่งเคียฟ หญิงผู้เปลี่ยนจากราชินีนักฆ่าสู่เสาหลักแห่งการกลับใจของทั้งอาณาจักร ทำไมสตรีผู้ลงมือฆ่าอย่างเลือดเย็น ถึงได้กลายเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ในสายตาของคริสตจักร จากมีมดังของ Saint Olga ในช่วงนี้ แล้วอะไรคือแรงขับเคลื่อนที่เปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นแสงแห่งพระเจ้า ถ้าหากคุณผู้ชมพร้อมแล้ว กดไลค์กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลยครับ Olga หรือที่ชาวสลาฟในยุคนั้นเรียกกันในภาษาเชิร์ชสลาโวนิกว่า Olga และในภาษานอร์สโบราณเรียกว่าเฮลกา เธอถือกำเนิดราวปีคริสต์ศักราชที่ 890 ถึง 925 และเสียชีวิตในวันที่ 11 กรกฎาคม คริสต์ศักราชที่ 969 เธอเป็นหญิงเหล็กแห่งยุคกลางตอนต้น ผู้ครองอำนาจในฐานะผู้สำเร็จราชการของอาณาจักรรุสแห่งเคียฟแทนโอรสของเธอเจ้าชายสเวียโตสลาฟ ตั้งแต่ปี 945 ถึง 957 หลังการสิ้นพระชนม์อย่างโหดร้ายของพระสวามีอีกอร์ ในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย เธอไม่ได้แค่ปกครอง แต่เลือกที่จะล้างแค้น และกลายเป็นผู้ที่เข่นฆ่าชนเผ่าเคลฟเลียน ผู้ที่สังหารพระสวามีของเธอ ด้วยแผนการอันเย็นชาและเลือดเย็น การสังหารของเธอเป็นที่จารึกในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพียงแค่เพราะความโหดเหี้ยมเท่านั้นแต่เพราะมันทำด้วยมือของหญิงสาวผู้มีจิตใจแน่วแน่ และความเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งแห่งฤดูหนาวในดินแดนทางเหนือ ต่อมาเมื่อเธอได้รับศีลล้างบาปในคริสตศาสนา Olga ก็เปลี่ยนชื่อใหม่ว่า เอเลนา และกลายเป็นบุคคลแรกในราชวงศ์รุสที่หันสู่พระคริสต์ก่อนที่หลานชายของเธอ นักบุญวลาดิมีร์ที่1จะรับศีลล้างบาปและสถาปนาศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำชาติในเวลาต่อมา แม้เธอจะไม่ใช่ผู้ประกาศศาสนาโดยตรง แต่ในสายตาของคริสตจักรอีสเทิร์นออร์โธดอกซ์ เธอคือผู้เสมอด้วยอัครสาวก และถูกนับเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เตรียมทางให้ศรัทธาได้หยั่งรากในดินแดนแห่งนี้ วันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปี จึงกลายเป็นวันฉลองนักบุญ Olga มีบันทึกบางฉบับในพงศาวดารรัสโบราณกล่าวว่าเธอมีความงดงามไว้อย่างแผ่วเบาไม่ใช่เพียงแค่ความงามทางรูปลักษณ์เท่านั้นแต่คือความสง่าและความนิ่งลึกของเธอในสายตาของชนต่างเผ่าและราชสำนักเธอคือหญิงสาวที่เปล่งประกายด้วยความสุขุมเยือกเย็นแต่แฝงไปด้วยพลังอำนาจบางอย่างที่ยากจะเข้าใกล้ความงามของเธอจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพลักษณ์แต่หากคือเป็นการครอบงำจิตใจเป็นความงามที่ประสานด้วยสติปัญญาความอดทนและความแค้นที่ถูกควบคุมไว้อย่างเงียบงัน และในที่สุดความงามนั้นก็กลายเป็นที่ประทีปนำทางที่ฉายแสงให้กับชนรุ่นหลังเข้าสู่ศรัทธาแห่งพระคริสต์ แม้จะไม่มีใครทราบว่าวันเกิดของ Olga อย่างแน่ชัดคือวันไหนแต่มีการประเมินกันว่าเธออาจจะเกิดเร็วสุดในปีคริสต์ศักราชที่ 890 และช้าสุดที่ราวๆคริสต์ศักราชที่ 925 ตามบันทึกโบราณของรัสเซียที่เรียกว่า Primary Chronicle ระบุว่า Olga เป็นหญิงสาวเชื้อสายวาราเกียนหรืออีกนัยหนึ่งคือไวกิ้งเธอถือกำเนิดในเมืองเพสคอฟซึ่งปัจจุบันคือเมืองเพสคอฟทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียเธอเติบโตมาในเงามืดของตำนานเรื่องราวในวัยเยาว์ของเธอแทบไม่มีใครรู้ไม่มีบันทึกเลยว่าเธอมีชีวิตแบบใดก่อนที่จะได้สมรสกับเจ้าชายอีกอร์ที่1แห่งเคียฟและได้ให้กำเนิดบุตรชายที่ชื่อว่าสเวียโตสลาฟ จากข้อมูลของอเล็กเซย์ คาร์พอฟนักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านรัสโบราณหรือรุสโบราณเขาเชื่อว่าตอนที่ Olga แต่งงานเธออายุไม่เกิน15ปีในขณะที่เจ้าชายอีกอร์ผู้เป็นสามีก็คือรัชทายาทโดยสายเลือดของบุรุษในตำนานผู้ก่อตั้งราชวงศ์รูริกนามว่ารูริกหลังจากที่รูริกสิ้นชีพลงอีกอร์ถูกส่งไปอยู่ภายใต้การอุปถัมภ์ของโอเล็กผู้เป็นขุนศึกซึ่งรวบอำนาจเหนือชนเผ่าต่างๆและสร้างศูนย์กลางอำนาจขึ้นที่นครเคียฟ จากนั้นอาณาจักรหลอมรวมที่ที่ประกอบด้วยชนเผ่าหลากหลายก็ได้ถือกำเนิดขึ้นภายใต้ชื่อว่าเคียฟลุสอาณาจักรยุคต้นที่กลายเป็นรากฐานของดินแดนในปัจจุบันอย่างรัสเซียยูเครนและเบลารุส ในยุคนั้นมีชนเผ่าเพื่อนบ้านกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าเดฟเลียน พวกเขาเคยร่วมมือกับเคียฟรุสในการทำสงครามกับจักรวรรดิไบเซนไทน์และเคยจ่ายบรรณาการให้กับผู้นำรุ่นก่อนของอีกอร์แต่หลังจากที่โอเล็กสิ้นชีพชนเผ่าเดียฟเลียนก็เลิกจ่ายส่วยให้กับราชสำนักเคียฟและหันไปส่งเครื่องบรรณาการให้กับขุนศึกท้องถิ่นของตนแทน ปีคริสต์ศักราชที่ 945 เจ้าชายอีกอร์จึงตัดสินใจออกเดินทางไปยังนครหลวงของพวกเดฟเลียนเมืองอิสคอรอสเตนเพื่อบังคับให้พวกเขายอมจ่ายส่วยกลับคืนให้กับเคียฟลุสเมื่อเผชิญหน้ากับกองทัพใหญ่ของอีกอร์ชาวเดฟเลียนจึงยอมจำนนและยอมจ่ายส่วยให้ตามคำสั่งแต่ในขณะที่อีกอร์กำลังญาตราทัพกลับบ้านเขาเปลี่ยนใจ อีกอร์เห็นว่าทรัพย์สินที่ได้มามันยังไม่มากพอจึงหันกลับไปยังถิ่นของพวกเดฟเลียนอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้กลับไปเพียงลำพังกับทหารคุ้มกันเพียงหยิบมือและนั่นคือการตัดสินใจที่นำเขาไปสู่ความตาย เมื่ออีกอร์เดินทางกลับเข้าไปยังเขตแดนของเดฟเลียนพวกเขาไม่ได้ยินยอมอีกต่อไปพวกเขาจับอีกอร์เอาไว้และสังหารเขาอย่างโหดเหี้ยมตามบันทึกของนักประวัติศาสตร์ไบเซนไทน์นามว่าลีโอดิดิคอน เขาเขียนเล่าว่าการตายของเจ้าชายอีกอร์นั้นเป็นการทรมานอันน่าสยองโดยพวกเดฟเลียนจับเขามัดติดกับต้นไม้สองต้นแล้วปล่อยให้ต้นไม้ดีดกลับไปคนละทางจนร่างของเขาถูกฉีกออกเป็นสองส่วน ภาพที่น่าสยองจนแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นจริง อย่างไรก็ตามนักประวัติศาสตร์อย่างดีซัลลิแวนตั้งข้อสังเกตว่าลีโออาจจะไม่ได้เล่าถึงเหตุการณ์จริงทั้งหมดแต่อาจจะแต่งเติมด้วยแรงบันดาลใจจากเรื่องเล่าในตำนานของกรีกโดยเฉพาะจากผลงานของนักประวัติศาสตร์โบราณอย่างไดโอโดรัสซิคูรัส ซึ่งเคยเล่าเรื่องของโจรชื่อซินิสผู้ทรมานเหยื่อด้วยวิธีเดียวกันก่อนจะถูกวีรบุรุษเทเซอุสสังหารและในเงามืดของความตายอันโหดเหี้ยมนั้นสตรีผู้หนึ่งกำลังลืมตาตื่นขึ้นและโลกก็จะได้เห็นว่าการแก้แค้นของหญิงม่ายที่ชื่อว่า Olga นั้นไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเอาคืนแต่คือการกวาดล้างอย่างเลือดเย็นที่จะถูกจารึกไว้ในตำนานตลอดกาล หลังการสังหารอีกอร์ในปีคริสต์ศักราชที่ 945 อำนาจสูงสุดของอาณาจักรเคียฟลุสจึงตกอยู่ในมือของหญิงม่ายผู้ถูกลิขิตให้กลายเป็นตำนาน เจ้าหญิง Olga กลายเป็นผู้สำเร็จราชการแทนราชบัลลังก์แทนที่บุตรชายวัยเพียง3 ขวบของเธอเจ้าชายน้อยสเวียสโตสลาฟที่ยังเยาว์วัยจนเกินกว่าจะปล่อยให้ปกครองแผ่นดินและในห้วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงนั่นเองเจ้าหญิง Olga กลายเป็นสตรีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้ครองอำนาจเหนืออาณาจักรเคียฟลุสแม้จะมีข้อมูลไม่มากนักเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เธอปกครองแต่บันทึกสำคัญอย่าง Primary Chronicle ได้เล่าเรื่องการขึ้นครองราชย์ของ Olga ไว้อย่างน่าจดจำโดยเฉพาะการล้างแค้นของเธอที่กลายเป็นหนึ่งในตำนานที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์รัสเซีย บันทึกยังเผยให้เห็นในแง่มุมหนึ่งของเธอในฐานะผู้นำทางพลเรือนสตรีผู้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่นักแก้แค้นแต่เป็นผู้วางรากฐานการปกครองหลังยุคอเล็กซ์และอีกอร์ตามข้อมูลจากนักโบราณคดีเซอร์เก เบเลสกี้ Olga เช่นเดียวกับที่ผู้นำก่อนหน้าวลาดิเมียร์มหาราชยังมีสัญลักษณ์ส่วนพระองค์คือบิดเอ็นเครื่องหมายคล้ายสามงามแต่มีเพียงสองแฉกซึ่งต่อมากลายเป็นรากฐานของตาประจำราชวงศ์หลังจากสามีของเธอถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดโดยชนเผ่าเดฟเลียน Olga ได้ขึ้นครองราชย์ในยามที่แผ่นดินโกลาหลและศัตรูของเธอก็ประมาทจนกลายเป็นเหยื่อของความเยือกเย็นที่ไม่มีใครคาดคิด พวกเดฟเลียนซึ่งกำลังหลงระเริงกับชัยชนะได้ส่งผู้แทนเดินทางมายังเคียฟพร้อมข้อเสนอสุดหยามเหยียด มีทูตของเดฟเลียนจำนวน 20 คนล่องเรือมาถึงราชสำนักพร้อมข้อความจากเจ้าชายมาลที่กล่าวอย่างไม่สกสารว่าพวกเราได้สังหารสามีของท่านแล้วและเรามาเพื่อเสนอให้ท่านแต่งงานกับเจ้าชายมันของเรา คำพูดที่จุดไฟในจิตใจของหญิงม่ายให้แปรเปลี่ยนเป็นนรกเดินดิน Olga ไม่แสดงความโกรธใดๆต่อหน้าศัตรูเลยกลับกล่าวตอบด้วยถ้อยคำอันเยือกเย็นราวกับน้ำแข็งว่า ข้าพอใจในข้อเสนอของพวกเจ้าสามีข้าไม่มีวันฟื้นจากความตายแต่เพื่อเป็นการให้เกียรติพวกเจ้าข้าขอจัดพิธีต้อนรับอย่างเหมาะสมต่อหน้าประชาชนในวันพรุ่งนี้คืนนี้จงกลับไปที่เรือของพวกเจ้าและแสดงความหยิ่งทะนงไว้ให้เต็มที่พรุ่งนี้ข้าจะส่งคนไปรับและเมื่อถึงตอนนั้นจงพูดว่าพวกเราจะไม่เดินเท้าและจะไม่ขี่ม้าจงแบกเรือของเราขึ้นบนบ่าพวกเจ้าเถิดและพวกข้าจะทำตามนั้น รุ่งขึ้นผู้แทน 20 คนของเดฟเรียนยืนรออยู่นอกพระราชวังพร้อมท่าทีอวดดีตามแผนที่ Olga วางไว้และเมื่อพวกเขากล่าวทำตามคำแนะนำของ Olga ว่าไม่ขอเดินเท้าและไม่ขี่ม้าและขอให้พวกเคียฟช่วยแบกเรือของพวกเขาเข้าเมืองประชาชนของ Olga ก็ทำตามทันทีพวกเขาแบกเรือทั้งลำพร้อมทูตทั้ง 20 คนขึ้นบนบ่าอย่างยิ่งใหญ่ประหนึ่งขบวนราชพิธีทูตเหล่านั้นเชื่อว่าพวกเขากำลังได้รับเกียรติแต่หารู้ไหมว่าพวกเขากำลังถูกพาไปยังหลุมศพของตัวเอง ทันทีที่ถึงลานในพระราชวังเรือทั้งลำก็ถูกหย่อนลงในหลุมใหญ่ที่ขุดเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าตามคำสั่งของเจ้าหญิง Olga และทันทีที่เรือตกกระแทกลงไปทูตทั้ง 20 คนก็ถูกฝังทั้งเป็น ในขณะที่พวกเขากรีดร้องดิ้นรนสึกสะอื้นท่ามกลางดินโคลนที่ถาโถมเข้าใส่ Olga ยืนอยู่เบื้องบนมองลงมาอย่างสงบก่อนที่จะก้มหน้าลงไปและถามด้วยเสียงที่เย็นเฉียบว่าพวกเจ้าพอใจกับเกียรติที่ข้ามอบให้หรือไม่ เมื่อเหยื่อกลุ่มแรกของเธอถูกฝังทั้งเป็นจนเงียบงัน Olga ไม่ได้อยู่แค่นั้นการแก้แค้นเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เธอส่งสารไปยังพวกเดฟเรียนอีกครั้งหนึ่งโดยกล่าวอย่างนุ่มนวลว่าจงส่งชายผู้ทรงเกียรติที่สุดของพวกเจ้ามายังเคียฟเพื่อที่ข้าจะได้เดินทางไปหาเจ้าชายมันของพวกเจ้าด้วยความเหมาะสม พวกเดฟเลียนไม่ล่วงรู้ชะตาของคณะทูตชุดแรกเลยแม้แต่น้อยพวกเขาจึงส่งชายที่ดีที่สุดของเมืองผู้ปกครองและขุนศึกระดับสูงมุ่งหน้าสู่เคียฟอย่างภาคภูมิแต่ที่ราชสำนักของ Olga ไม่มีคำว่ายินดีต้อนรับเธอสั่งให้เตรียมโลงอาบน้ำให้ชายเหล่านั้นและกล่าวว่าจะพบพวกเขาหลังจากการชำระกายและเมื่อบุรุษผู้มีเกียรติเข้าไปในโรงอาบน้ำ Olga ก็สั่งให้ปิดประตูและจุดไฟเผาทั้งเป็น ไม่มีใครรอดไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมามีเพียงควันเงียบงันที่ลอยขึ้นท้องฟ้าและเป็นสัญญาณของการชำระแค้นขั้นที่สอง Olga ยังไม่หยุดเพียงแค่นั้น เธอส่งข้อความไปยังเมืองที่สังหารสามีของเธออย่างเดฟเรียนว่า จงเตรียมเหล้ามีดไว้ให้มากมายในเมืองที่เจ้าสังหารอีกอร์ เพื่อข้าจะได้ไปไว้ทุกข์และจัดงานเลี้ยงศพให้เขาอย่างสมเกียรติ เมื่อ Olga เดินทางมาถึงสุสานของสามี พร้อมข้าราชบริพารจำนวนน้อย เธอหลั่งน้ำตาเหนือหลุมศพของอีกอร์อย่างแผ่วเบา จัดงานเลี้ยงเชิงพิธีกรรมที่เต็มไปด้วยเหล้าและเดฟเลียนก็เข้าร่วมดื่มด่ำโดยไม่รู้ว่านี่คือค่ำคืนสุดท้ายของชีวิต เมื่อทุกคนเมาจนไร้สติ Olga ก็ออกคำสั่งให้กองกำลังของเธอสังหารทุกคน และไม่เพียงแค่สั่ง เธอยังเดินไปรอบงาน ยุยงสนับสนุน และเร่งรัดให้ลูกน้องของเธอฆ่าให้สิ้น Primary Chronicle บันทึกไว้ว่า เดฟเลียนถูกฆ่าตายในคืนนั้นถึง 5,000 คน และหลังจากค่ำคืนที่เลือดสาดไปทั่วสุสาน Olga ก็กลับสู่เคียฟ เพื่อเตรียมกองทัพและปิดฉากการล้างแค้นด้วยสงครามเต็มรูปแบบ เมื่อสงครามระหว่างเคียฟรุสกับเดฟเลียนเริ่มต้นขึ้น กองทัพของ Olga ก็เข้าตีและเอาชนะได้อย่างง่ายดายผลักศัตรูให้ล่าถอยกลับเข้าสู่เมืองของตน เป้าหมายสุดท้ายของ Olga คือ เมืองอิสโครอสเทน สถานที่ที่สามีของเธอถูกทรมานจนตาย เธอนำทัพไปล้อมเมืองนั้น และแม้การปิดล้อมจะกินเวลาถึง1ปีเต็ม ก็ยังไม่มีท่าที่จะทำสำเร็จ จนกระทั่งวันหนึ่ง Olga คิดแผนการใหม่ที่ทั้งเรียบง่ายและอำมหิตยิ่งกว่า เธอส่งสารถึงชาวเมืองว่า เหตุใดพวกเจ้ายังดื้อดึง เมืองอื่นล้วนยอมสวามิภักดิ์และจ่ายบรรณาการแก่ข้า แต่พวกเจ้ากลับเลือกจะอดตายเสียก่อน ฝ่ายเดฟเลียนตอบกลับว่า พวกเขาพร้อมจะยอมสวามิภักดิ์แต่หากยังหวาดกลัวว่า Olga จะยังคงล้างแค้นอยู่ Olga จึงตอบกลับไปว่า สิ่งที่เกิดขึ้น การสังหารทูตและการสังหารในงานศพ เพียงพอแล้วสำหรับการล้างแค้น ข้าขอสิ่งเล็กน้อยเท่านั้น จากแต่ละบ้านจงมอบนกพิราบ3ตัวและนกกระจอก3ตัวแก่ข้า เมื่อได้ยินดังนั้นพวกเดฟเลียนต่างปลาบปลื้มนึกว่าหายนะได้สิ้นสุดลงแล้ว และก็รีบนำนกส่งให้ทันที ในยามราตรี Olga เผยแผนสุดท้ายของเธอ เธอสั่งให้ผูกกำมะถันและผ้าชุบน้ำมันขนาดเล็กไว้กับขานกแต่ละตัว จากนั้นเมื่อฟ้ามืด เธอสั่งให้จุดไฟเผาที่ผ้านั่น และปล่อยนกทั้งหมดคืนสู่ท้องฟ้า นกพิราบ นกกระจอกนับพัน บินกลับรังของมัน ซึ่งก็คือบ้านของทุกหลังในเมืองอิสโครอสเทน เปลวไฟแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว เผาทุกสิ่งเป็นเถ้าถ่าน พร้อมกันในเวลาเดียวกัน ไม่มีบ้านหลังใดรอดพ้น Primary Chronicle บันทึกไว้ว่า ไม่มีบ้านสักหลังที่ไม่ถูกเผาวอด และไม่อาจดับไฟได้ เพราะไฟลุกโชติช่วงขึ้นทั่วเมืองพร้อมๆกัน ชาวเมืองแตกตื่น พากันหนีตายออกจากเพลิงนรกที่เคลื่อนตัวราวกับพายุ Olga สั่งให้ทหารของเธอไล่ล่าผู้หลบหนีฆ่าบางคน จับบางคนเป็นทาส และผู้รอดชีวิตเพียงหยิบมือก็ถูกบังคับให้จ่ายบรรณาการ ให้จดจำชะตากรรมของการทรยศสตรีหนึ่งคน ผู้ไม่ได้เลือกความรักหรือการให้อภัย แต่เลือกไฟนรกเป็นเครื่องตอบแทน หลังจากเปลวเพลิงแห่งการล้างแค้นได้เผาผลาญเดฟเลียนจนสิ้น Olga ก็ไม่ใช่เพียงแค่แม่ม่ายแต่คือผู้ปกครองโดยพฤตินัยของอาณาจักรเคียฟรุส เธอยืนหยัดในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนโอรสของเธอด้วยแรงสนับสนุนของจากกองทัพและหัวใจของประชาชน ในยุคที่ระบบส่วยโปริอูดิเยคอกสกายแห่งการกดขี่ Olga กลับกลายเป็นผู้แหวกธรรมเนียมวางรากฐานของกฎหมายฉบับแรกที่มีบันทึกในยุโรปตะวันออก เธอไม่ได้ล้างแค้นเพื่ออำนาจแต่เปลี่ยนความสูญเสียเป็นรัฐศาสตร์จัดระเบียบดินแดนของเธอด้วยมือของผู้หญิงที่เข้าใจทั้งไฟสงครามและไฟในใจมนุษย์ เมื่อเวลาแห่งดาบสิ้นสุดลง Olga พาบุตรชายและข้าราชบริพารเดินทางผ่านแผ่นดินเดเรวาอันเคยแปดเปื้อนเลือดแต่ครั้งนี้มิใช่เพื่อล้างแค้นแต่เพื่อสร้างระเบียบสถาปนากฎหมายและเก็บสวยอย่างเป็นธรรมพงศาวดารเล่าว่าเธอเดินทางผ่านแผ่นดินเดเรวาพร้อมกับบุตรและราชสำนักและสร้างกฎหมายรวมถึงจัดสรรการเก็บบรรณาการซากฐาน การค้าและพื้นที่ล่าสัตว์ของเธอยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้เธอก่อตั้งท่าเรือและศูนย์การค้าตลอดแม่น้ำเมสตาและลูกาแหล่งล่าสัตว์จุดตรวจเขตแดนและเมืองการค้าทั้งหมดนี้กลายเป็นเส้นเลือดใหญ่ของอาณาจักรศูนย์กลางเหล่านี้เรียกว่าโปกอสตีซึ่งไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตลาดหรือด่านส่วยแต่คือศูนย์กลางการปกครองที่เชื่อมโยงผู้คนศาสนาชาติพันธุ์และอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางเครือข่ายที่เธอสถาปนากลายเป็นรากฐานของชาติผสานชนเผ่ารัฐให้กลายเป็นประชารัฐเดียวกันและเส้นเขตแดนที่เริ่มต้นจากหมุดไม้ในป่าก็กลายเป็นเส้นเขตประเทศในกาลภายหลังในขณะที่บุตรชายของเธอออกศึกบุกตะลุยสู่ดินแดนไกล Olga ก็ยังเป็นเสาหลักของเมืองเคียฟเธอพำนักในพระราชวังแห่งเวสโกลอดดูแลบรรดาหลานๆและปกป้องกันนครจากภัยศัตรูรวมถึงช่วงการล้อมเคียฟในปี 968 ที่เธอเองก็เป็นผู้นำในการป้องกันเมือง Olga ไม่ใช่แค่ราชินีเธอคือผู้สร้างชาติผู้วางแนวทางให้ราชบัลลังก์ไม่ล่มสลายเมื่อดาบของกษัตริย์ไม่อยู่ ในทศวรรษที่ 950 Olga แห่งเคียฟเดินทางข้ามทะเลสู่เมืองหลวงแห่งโลกคริสเตียนตะวันออกกรุงคอนสแตนติโนเปิล อาณาจักรไบเซนไทน์คือจุดสูงสุดของอารยธรรมศิลปะศาสนาและการทูตและพระนางก็ไม่ได้มาด้วยเพียงฐานะนักบวชหรือคนแสวงบุญเธอมาด้วยฐานะรัฐบุรุษหญิงแห่งอำนาจเหนือแดนเหนือเป้าหมายของนางนั้นเต็มไปด้วยความคลุมเครือดังแหล่งข้อมูลสำคัญทั้ง3ฉบับได้บันทึกไว้ไม่ตรงกันเลยแม้แต่น้อย ตามบันทึกแห่งพิธีราชสำนักหรือ The Ceremony โดยจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ 7 หนังสือเล่มนี้เป็นดั่งตำราพิธีการของราชสำนักไบเซนไทน์ซึ่งให้รายละเอียดอย่างละเอียดเกี่ยวกับวิธีการต้อนรับคณะทูตจากต่างแดน ชื่อของ Olga ปรากฏในฐานะตัวอย่าง ว่าเจ้าหญิงแห่งรัสควรได้รับการต้อนรับอย่างสง่างามเพียงใด คณะของนางมีนักการค้าทั้งหมด 43 คน ตัวแทนจากเจ้าชายรัสคนอื่นๆ และนักบวชเกกอรี1รูป แต่สิ่งสำคัญคือไม่มีการกล่าวถึงพิธีล้างบาป หรือการเปลี่ยนชื่อเป็นเฮเลนา อ้างอิงจาก Synopsis of History โดยนักประวัติศาสตร์ยอน สกายลิเซส ราวคริสต์ศักราชที่ 1070 ยอนบันทึกสั้นๆไว้ในบทที่ 11 ว่า Olga มายังคอนสแตนติโนเปิลหลังจากสามีนางสิ้น และนางได้รับศีลล้างบาปพร้อมแสดงความศรัทธาอย่างแรงกล้าแล้วจึงกลับบ้าน เป็นข้อความที่สั้นแต่แฝงนัยยะที่ชัดเจน ว่า Olga ได้รับศีลล้างบาปที่คอนสแตนติโนเปิลและมีความศรัทธาจริง ตามพงศาวดารพื้นฐานแห่งรัสหรือ Primary Chronicle ฉบับสารคดีผสมผสานราวๆปีคริสต์ศักราชที่ 1110 แต่ละแหล่งที่เติมรายละเอียดจนกลายเป็นตำนานก็คือพงศาวดารแห่งรัส พงศาวดารเล่าว่า Olga เดินทางไปยังคอนสแตนติโนเปิลและได้รับการล้างบาปจากองค์จักรพรรดิและพระสังฆราชโพลีเยสทัสด้วยตนเอง เธอได้รับการตั้งชื่อคริสเตียนว่าเฮเลนาตามพระนามของนักบุญเฮเลนามารดาแห่งจักรพรรดิคอนสแตนตินมหาราช แต่ศาสตราจารย์โจนาธานเซฟเพิร์ดตั้งข้อสังเกตว่าชื่อนี้อาจจะมาจากมเหสีของจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ 7 ซึ่งมีนามว่าเฮเลนาเช่นกัน ในหนึ่งอาจจะเป็นการสื่อว่าจักรพรรดิเองต้องตาต้องใจ Olga และหากเป็นจริงมันย่อมเป็นข้อต่อรองอันแยบยลพงศาวดารกล่าวว่าจักรพรรดิขออภิเษกกับ Olga เพราะเธองดงามเฉลียวฉลาดและสมควรครองนครร่วมกับเขาแต่ Olga นักการทูตหญิงผู้ชาญฉลาดขอให้จักรพรรดิเป็นพ่อทูลหัวของเธอในพิธีศีลล้างบาปเสียก่อน ซึ่งหมายความว่าตามหลักศาสนาแล้วเขาจะกลายเป็นพ่อทางวิญญาณของเธอและไม่สามารถแต่งงานกับนางได้อีกต่อไป เมื่อพิธีเสร็จสิ้นและจักรพรรดิยื่นข้อเสนออีกครั้งหนึ่ง Olga ตอบกลับด้วยวาจาคมดังมีดแห่งศาสนาข้าเป็นธิดาทางจิตวิญญาณของท่านแล้วและกฎศาสนาจักรห้ามลูกกับพ่อแต่งงานกัน นักวิชาการฟรานซิส บัตเลอร์ตั้งข้อสงสัยว่าเรื่องการขอแต่งงานอาจจะเป็นวรรณกรรมเสริมแต่งที่แต่งขึ้นในภายหลังเพราะในช่วงเวลานั้นจักรพรรดิเองก็มีมเหสีอยู่แล้วในขณะเดียวกันยังมีความคลุมเครือว่า Olga เปลี่ยนศาสนาที่ใดกันแน่ หลักฐานของโบสถ์สลาวิกบอกว่าเธอรับศีลล้างบาปที่คอนสแตนติโนเปิลในปี 957 แต่เอกสารไบเซนไทน์กลับบอกว่าเธอเป็นคริสเตียนอยู่แล้วก่อนหน้าเดินทางมาถึงที่นั่น นักวิชาการส่วนหนึ่งจึงเชื่อว่า Olga อาจล้างบาปครั้งแรกที่เคียฟราวๆปี 955 และทำการล้างบาปซ้ำหรือ rebaptism ที่คอนสแตนติโนเปิลเพื่อเป็นสัญลักษณ์ทางการทูตและศรัทธา แต่ไม่ว่าแท้จริงเธอเปลี่ยนศาสนาเมื่อใด ก็ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้เลยว่า เธอคือผู้หญิงคนแรกที่เคียฟรุสที่มีอำนาจสูงสุดจะยอมรับพระคริสต์ต่อสายตาโลกตะวันออก ในขณะที่ผู้คนรอบตัวเธอยังยึดถือเทพเจ้าเพแกน Olga จึงเลือกเส้นทางแห่งกางเขนก่อนใครในบรรดาผู้ครองบัลลังก์รุส การพยายามทำให้ชาวรัสยอมรับคริสตศาสนา พงศาวดารแห่งรัสรายงานว่า เมื่อ Olga กลับมายังเคียฟหลังจากเปลี่ยนแปลงทางศาสนาในคอนสแตนติโนเปิล เธอได้พยายามที่จะชักชวนให้บุตรชายของเธอ สเวียซอสลาฟ เปลี่ยนศาสนาเป็นคริสต์ แต่การพยายามนี้กลับล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง Olga พำนักอยู่กับสเวียตอสลาฟ และได้ชักชวนให้เขารับศีลล้างบาป แต่เขาก็ไม่ได้ฟังคำแนะนำจากมารดาของเขา แม้ว่าเมื่อใดที่มีผู้ใดต้องการการรับศีลล้างบาป เขาก็ไม่ได้ถูกขัดขวาง แต่กลับถูกหัวเราะเยาะ อันนี้ข้อความจากพงศาวดารนะครับ ความต้านทานจากบุตรชายของเธอ สเวียตอสลาฟ และผู้คนในราชอาณาจักรยังคงเด่นชัดในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ คริสตศาสนาในสายตาของพวกเขาเป็นสิ่งที่ไร้สาระ และความมืดของการนับถือเทพเจ้าทำให้พวกเขามองไม่เห็นแสงสว่างของพระเจ้า พงศาวดารลัสกล่าวว่าหัวใจของพวกเขายังเป็นดั่งหิน พวกเขาไม่ได้ยินคำเตือนของข้า และไม่เข้าใจในสิ่งที่ข้าพูด พวกเขาเกลียดความรู้ และเลือกที่จะไม่เกรงกลัวต่อพระเจ้า Olga เป็นเหมือนศาสนทูตแห่งความศรัทธาที่ทำหน้าที่นำทางในช่วงเวลาแห่งความมืดมิด แม้จะล้มเหลวในการชักจูงสเวียสตอสลาฟให้ยอมรับคริสต์แต่ Olga ก็ยังคงปฏิบัติการอย่างไม่ย่อท้อ เธอไม่เพียงแต่สร้างโบสถ์ในเคียฟและเมืองอื่นๆ เช่นพอสคอฟ แต่ยังคงเปิดพื้นที่สำหรับคริสเตียนผู้ที่ตัดสินใจเปลี่ยนใจจากความเชื่อเดิมอย่างเต็มที่ ความสัมพันธ์กับจักรพรรดิแห่งโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในปี 959 Olga กระทำการทูตครั้งสำคัญ เธอส่งผู้แทนไปยังจักรพรรดิออตโตที่ 1 แห่งอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ตามที่บันทึกจากแหล่งข้อมูลภาษาละตินจำนวน 7 แห่ง การเดินทางนี้มีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ ผู้แทนของ Olga ขอให้จักรพรรดิออตโตทรงแต่งตั้งบิชอปและนักบวชเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่คริสตศาสนาในดินแดนรัส พวกเขาขอให้จักรพรรดิแต่งตั้งบิชอปและนักบวชสำหรับอาณาจักรของพวกเขา อ้างอิงจาก Reginald of Plum แม้จะมีความหวังในคำขอนี้ ผู้แทนของ Olga ก็กลับได้รับคำตอบที่ไม่น่าเป็นพึงพอใจ ตามคำบอกเล่าของทีดมาแห่งเมอร์เซเบิร์ก บิชอปอาดาเบิร์ตแห่งแมกเดบูร์กได้ถูกส่งไปยังรัสในฐานะบิชอปธรรมดา แต่เขาถูกขับไล่กลับจากพันธมิตรเพแกนของสเวียสตอฟลาฟ แม้ว่าการพยายามครั้งนี้จะล้มเหลวในตอนแรก Olga กลับพยายามอีกครั้ง โดยได้ส่งคณะทูตไปยังจักรพรรดิออตในปี 959 และในที่สุดอัลดาเบิร์ตได้เดินทางไปยังกรุงเคียฟในปี 961 ตามรายงานจากนักประวัติศาสตร์รัสเซียบอริส อาคูนิน การเดินทางครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการพลิกผันทางการเมืองในรัส ในระหว่างช่วงเวลา 2 ปี ระหว่างการส่งทูตและการมาถึงของอาดาเบิร์ต เกิดเหตุการณ์รัฐประหารไร้เลือดที่ทำให้พรรคฝ่ายเพแกนกลับมาได้รับชัยชนะ สเวียสตอฟลาฟได้ก้าวขึ้นสู่ผู้ปกครองที่มีอำนาจสูงสุด และ Olga กลายเป็นเพียงเงาของการเมืองแห่งชาติ มุมมองของนักประวัติศาสตร์กล่าวว่า นักประวัติศาสตร์วลาดิเมียร์ เพตรุคินเชื่อว่า Olga อาจจะมองการเชิญบิชอปโรมันเป็นกลยุทธ์ในการกระตุ้นให้นักบวชไบเซนไทน์มีแรงจูงใจในการเปิดเผยและเผยแพร่ศาสนาแก่ชาวรัสอย่างเต็มที่ และช่วยให้เกิดการแข่งขันในด้านศาสนาและวัฒนธรรม การที่ Olga หมดหวังจากการหาผู้สนับสนุนจากไบเซนไทน์และหันมาทางตะวันตก เป็นสัญลักษณ์ของความพยายามที่ไม่เคยยอมแพ้ ในการทำให้ศรัทธาแห่งพระคริสต์เป็นแสงนำทาง ให้แก่ดินแดนรัสแห่งนี้ ในพงศาวดารแห่งรัส Primary Chronicle บันทึกว่า Olga เสด็จสวรรคตจากโรคภัยในปี 969 หลังจากการล้อมกรุงเคียฟโดยชนเผ่าพิเซนิช ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้น เมื่อสเวียสตอสลาฟประกาศความตั้งใจที่จะย้ายราชบัลลังก์ไปยังแคว้นดานูบ Olga ป่วยหนัก ได้ขอให้เขาอยู่เคียงข้างเธอในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ถึงแม้ว่าสเวียสตอสลาฟจะยืนยันว่าเขาต้องการย้ายไปยังเมืองเพเลียซาฟเชส บริเวณที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์กว่ากรุงเคียฟ Olga ก็ยังคงเกลี้ยกล่อมเขาด้วยคำพูดที่สะท้อนถึงความรักและความห่วงใยในช่วงเวลาสุดท้ายของเธอ เจ้าทั้งหลายเห็นข้าในความอ่อนแอแล้วเหรอ ทำไมเจ้าจึงปรารถนาจะจากข้าไป และไม่นานหลังจากนั้นเพียง 3 วันต่อมา Olga ก็สิ้นพระชนม์ลง สเวียสตอสลาฟและผู้คนทั้งหลายต้องเผชิญกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ความเศร้าโศกและการฝังพระศพ เมื่อ Olga สิ้นพระชนม์ สเวียสตอสลาฟได้ประกาศข่าวการสิ้นพระชนม์ของพระมารดาแก่บรรดาขุนนางและประชาชน ข้าไม่ประสงค์จะอยู่ในเคียฟอีกต่อไป แต่จะไปยังเมืองเพเรียซาฟเลส เพราะที่นั่นเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรข้า ที่ซึ่งความมั่งคั่งทั้งหมดมีอยู่ ทั้งทองคำ ไหม ไวน์ ผลไม้จากกรีซ เงิน และม้า และจากฮังการี และโบฮีเมีย และจากรัส คือขนสัตว์ ขี้ผึ้ง น้ำผึ้ง และทาส แต่ Olga ก็ได้ตอบกลับลูกชายของเธอด้วยคำพูดที่อ่อนโยนขณะที่ร่างกายของเธออ่อนแอลง เธอได้ขอร้องเขาให้ฝังพระศพของเธอก่อนที่จะไปที่ใดๆ แม้สเวสตอฟลาฟจะไม่เห็นด้วยกับการปฏิบัติตามพระประเพณีของคริสต์ของพระมารดา แต่เขาก็เคารพต่อคำขอของ Olga โดยให้บรรดาผู้แทนจากศาสนจักรของเธอที่ชื่อเกโกรีเป็นผู้ทำพิธีศพให้ตามประเพณีคริสต์โดยไม่มีการจัดงานเลี้ยงพิธีศพตามแบบอย่างของชาวเพแกน การฝังพระศพของ Olga เกิดขึ้นในเมืองเคียฟ หลังจากนั้นพระศพของเธอได้ถูกบูรณะและเก็บรักษาไว้ในสุสานเป็นเวลานานกว่า 200 ปี จนกระทั่งกองทัพมองโก ทาทาของบาตูคานได้ทำลายสุสานในปี 1240 ซากศพของ Olga ในปี 1826 ในระหว่างการขุดค้นของนักออกแบบสถาปัตยกรรมนิโคลาย เอฟิโมฟที่โบสถ์แห่ง 12 หรือ The Church of Teach ได้พบซากหินที่เชื่อว่าเป็นหลุมฝังศพของ Olga และซากนี้ได้รับการย้ายไปยังพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ก่อนที่จะถูกย้ายไปยังมหาวิหารเซนต์โซเฟีย การค้นพบนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งการรำลึกถึงราชินีผู้ยิ่งใหญ่ที่ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อเผยแพร่ศาสนาคริสต์ให้รัสแม้ว่าพระราชินี Olga จะจากไปแล้วแต่ความทรงจำเกี่ยวกับการเดินทางและความศรัทธาของเธอยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์แห่งรัสจนถึงทุกวันนี้ Olga แห่งคีฟได้สร้างมรดกที่ยิ่งใหญ่ให้กับอาณาจักรคีฟา รัสด้วยความสามารถในการปกครองและการทูตที่ปราดเปรื่องแม้ว่าเธอจะพบในการต่อต้านจากลูกชายและประชาชนในเรื่องของการเผยแพร่คริสตศาสนาแต่เธอไม่เคยย่อท้อและยังคงต่อสู้เพื่ออำนาจของชาติที่ยิ่งใหญ่การที่ Olga เดินทางไปยังคอนสแตนติโนเปิลและเปลี่ยนมานับถือคริสตศาสนากลายเป็นการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางศาสนาในคีฟารัสถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้เห็นความสำเร็จในชีวิตของตนเองแต่การกระทำของเธอเป็นพื้นฐานสำคัญในการนำพาประชาชนรัสให้เข้าไปสู่การยอมรับคริสตศาสนาในภายหลังแม้ Olga จะจากไปด้วยโรคภัยในปี 1969 และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองของลูกชายได้เต็มที่แต่ความพยายามของเธอในการสร้างความมั่นคงและการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในอาณาจักรนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการสร้างรากฐานในการเผยแพร่คริสตศาสนาในรัสและเป็นการที่ผู้หญิงที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของอาณาจักรแห่งนี้ การเสียชีวิตของเธอในช่วงเวลาที่แสนเศร้าก็ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่หลวงและชื่อของ Olga ยังคงอยู่ในใจของผู้คนจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเธอกลายเป็นเครื่องหมายแห่งการปกครองที่แข็งแกร่งและสัญลักษณ์ของการมุ่งมั่นเพื่ออาณาจักรที่ดีกว่า Olga นักบุญแห่งความแค้นแล้วคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและปัญญาชนครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก The Mythos Requiem สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ